การทำงานด้วยหัวใจ สวัสดีค่ะน้องๆ พี่นกเนี่ยเคยถามตัวเองบ่อยๆนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยก็เหมือนเป็นคำถามที่เตือนตัวเองค่ะว่าเราทำงานเพื่ออะไรนะคะ แล้วทุกวันนี้เนี่ยเรามีเป้าหมายชีวิตเพื่ออะไรนะคะ แล้ววันนี้พี่นกก็เลยอยากให้น้องๆเนี่ยถามคำถามนี้กับตัวเองด้วยเหมือนกัน และอยากจะชวนน้องมามองนะคะ การทำงานของตัวเองในมุมมองที่แตกต่างจากเดิมค่ะ การทำงานเนี่ยเป็นการนมัสการพระเจ้าอย่างหนึ่งนะคะ พี่นกเนี่ยคิดว่าหลายคนอาจจะไม่ค่อยเข้าใจในเรื่องการนมัสการ ซึ่งปกติคนไทยเรามักจะต้องนมัสการด้วยดอกไม้ธูปเทียน หรือว่าเป็นสิ่ง อะไรที่ต้องซื้อมาเนาะ หรือถ้าเป็นคริสเตียนก็จะต้องนมัสการ ถ้าเป็นการถวายทรัพย์ การร้องเพลงอะไรแบบเนี้ยนะคะ ก็จะเป็น ภาพที่ทุกคนเนี่ยมองแล้วแบบนึกขึ้นมาได้ว่าเป็นการนมัสการ แต่ว่าในพระคัมภีร์เนี่ยโคโลสีบทที่สามข้อยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เนี่ยได้พูดถึงการนมัสการในอีกแบบนึงนะคะ บอกว่าไม่ว่าพวกเราจะทำสิ่งใดเนี่ยให้เราทำด้วยความเต็มใจเหมือนทำถวายองค์พระผู้เป็นเจ้า ไม่ใช่เหมือนทำกับมนุษย์นะคะ เพราะว่าท่านรู้ว่าท่านจะได้รับมรดกจากพระเจ้าเป็นบำเหน็จท่านจะได้รับใช้พระเจ้าด้วยนะคะ ดังนั้นพระคัมภีร์เนี่ยได้บอกว่าเมื่อเราทำกับคนอื่นเท่ากับเรารับใช้พระเจ้า แล้วพระเจ้าเนี่ยก็จะให้มรดกให้บำเหน็จกับเรา และพระเยซูก็สอนเราว่าทุกงานที่เราทำไม่ว่าจะมันเล็กน้อยหรือว่าไม่มีใครเห็นคุณค่านะคะ ก็สามารถเป็นการนมัสการพระเจ้าได้นะคะ ถ้าเราทำสิ่งนั้นด้วยใจอ่าดังนั้นถ้าเราเข้าใจหลักการนี้นะคะ และนำมาใช้ในชีวิตของเรา การทำงานของเราในวันนี้ก็จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเลย จริงไหมคะ ถ้าเราสังเกตดูเนี่ย พระเยซูเนี่ยเป็นช่างไม้นะ ตั้ง สามสิบ ปีน่ะ พระเยซูอยู่ในครอบครัวของช่างไม้โยเซฟเป็นช่างไม้และแน่นอน พระเยซูก็จะต้องฝึกฝนการต่อโต๊ะต่อเก้าอี้เฟอร์นิเจอร์ต่างๆกับพ่อของเขาถูกไหม และพระเยซูก็เริ่มทำพันธกิจในมาระโกบทที่หกเนี่ย ข้อสาม พระองค์เริ่มทำงานตอนอายุ สามสิบอ่า คือ สามสิบ ในคนยิวเนี่ยก็จะเป็นเหมือน ยี่สิบ คนไทยที่เป็นประมาณ เอ่อ บรรลุนิติภาวะแล้วอะไรแบบนี้นะคะ คนยิวคือ สามสิบ เขาก็ถึงจะเริ่มทำงานทำการอัศจรรย์แสดงให้ทุกคนเห็นว่านี่นะเราเป็นพระเจ้าอย่างเงี้ย แต่ก่อนหน้านั้นพระเยซูก็ทำงานเป็นช่างไม้ซึ่งเป็นงานธรรมดามากๆ มากๆ มากๆ มากๆเลยถูกไหม แต่เห็นไหมว่ามันเป็นงานที่มีคุณค่าในสายตาของพระเจ้า พระองค์ก็ไม่ได้รังเกียจว่าเออทำงานช่างไม้ไม่ทำหรอกอะไรอย่างนี้ก็ไม่ใช่ ดังนั้นวันนี้ พี่นกก็อยากจะให้น้องๆรู้ว่างานที่เราทำไม่ว่าจะเป็นแม่บ้าน เป็นคนพนักงานประจำ พนักงานธรรมดา พนักงานยังไม่ได้พนักยังไม่ได้บรรจุ หรือไม่ได้เป็นอะไรเลยนะคะ น้องสามารถที่จะทำสิ่งเหล่านั้น เพื่อที่จะรับใช้พระเจ้าได้ แล้วก็สิ่งที่น้องทำเนี่ยมีคุณค่านะ ในสายตาของพระเจ้าถึงแม้ว่าในสายตาของคนทั่วไปอาจจะไม่ได้เป็นงานที่มีเกียรติ อ่า เราเป็นเด็กปั๊มอะไรแบบนี้สมมุติ ดังนั้น เราให้รู้ว่าสิ่งที่เราทำและสิ่งที่เราปฏิบัติต่อลูกค้าแล้วก็ต่อคนในที่ทำงานของเราเนี่ย เรากำลังรับใช้พระเจ้า เมื่อเราทำแบบนี้ปุ๊บเนี่ยชีวิตของเราก็จะค้นพบนะคะ ความหมายใหม่ในการไปทำงาน เออ เราไม่ได้ไปทำงานเพื่อเจ้านายนะ เราไม่ได้ไปทำงานเพื่อเราจะได้มีเงินรอดไปวันๆหนึ่ง ไม่ใช่หรอก เรากำลังไปรับใช้พระเจ้า เรากำลังไปและก็กำลังนมัสการพระเจ้า เราก็ทำอย่างเต็มที่อะไรที่คนอื่นเขามองข้ามไป เราก็เอาใจใส่ เอาเพราะอะไร เพราะว่านี่มันเป็นงานที่เราทำให้กับพระเจ้า พี่น้องอยากจะบอกนะ พอเราทำแบบนี้แล้วเนี่ยมันจะมีความสุข แล้วมันจะทำเพลินนะ เข้าใจไหม มันไม่เหนื่อย มันไม่รู้สึก เอ้ย เมื่อไหร่จะเลิก เมื่อไหร่จะกลับบ้าน มันจะไม่ได้รู้สึกแบบนั้น มันจะรู้สึกอะไรอีกดีนะ ทำอะไรอีกดีนะ ทำให้ดีกว่านี้ได้ยังไง อะไรอย่างเงี้ย ความคิดเราจะเปลี่ยนไป แล้วก็จะมีความสุข เราไม่ต้องพูดว่าเราจะประสบความสำเร็จในชีวิตข้างหน้ายังไง จะรวยยังไง มีบ้านมีรถยังไง เอาแค่นี้ก่อน ถ้าเรามีความสุขกับงานที่เราทำ ถ้าเราเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราทำ และรู้ว่าพระเจ้าอยู่กับเราทุกขณะทุกวินาที เตรียมตัวได้เลย พระเจ้าจะอวยพรเต็มที่ แล้วมีบำเหน็จบำนาญมากมายตลอดชีวิตของน้อง จริงๆนะ อันนี้พี่นกพูด เพราะว่าพี่นกเองได้เจอแบบนั้น และพี่นกเองได้เห็นแบบนั้น พี่นกเล่าให้ฟังนะ พี่นกรู้จักคนหนึ่งเป็นแม่บ้านที่โรงพยาบาลจุฬา แล้วก็เขาเป็นคนที่ ทำทุกอย่างแบบถวาย ถวายให้พระเจ้านะ เออ ปัจจุบันนี้เนี่ย ลูกของเขามีสองคน เขาส่งลูกเรียนจบ และลูกเขามีงานทำ และลูกเขารวย และเขามีบ้าน และเขาไม่ต้องทำอะไร ตอนนี้คือจากแม่บ้านธรรมดา แต่กลายเป็นคนที่มั่งคั่งมั่งมีตอนนี้อายุเกือบเจ็ดสิบ แล้วไม่เคยขาดอะไรเลย มีความสุขในชีวิต ทุกอย่าง เพอร์เฟกต์ เพราะอะไร พระเจ้าประทานบำเหน็จ พระเจ้าให้รางวัล เขาทำงานต่ำต้อย เขาทำงานเล็กน้อย แต่เขาทำอย่างเต็มที่ ทำด้วยหัวใจ ดังนั้นอย่ามองงานของเราว่ามันเป็นงาน แต่ให้มองว่ามันเป็นการนมัสการพระเจ้า โอเคไหมคะ เอาล่ะ เรามาอธิษฐานด้วยกันนะคะ พูดตามพี่นกนะคะ พระเจ้าที่รัก ขอบคุณที่พระองค์ให้โอกาสลูก ได้ทำงาน และโปรดช่วยลูก ให้ลูกเห็น ว่างานทุกอย่างที่ลูกทำนี้ สามารถนมัสการพระเจ้าได้ ไม่ว่าจะเป็นงานใหญ่ หรืองานเล็ก โปรดช่วยลูก ให้ลูกทำงานด้วยความเต็มใจ และสุดความสามารถ เหมือนทำให้กับพระเจ้า โปรดให้ลูกเป็นความสว่างในที่ทำงาน และใช้งานของลูก เป็นพยานถึงความรักของพระองค์ อาเมน และท้ายนี้นะคะ พี่นกอยากท้าทายให้น้องเลือกนะคะ งานสักอย่างหนึ่งที่น้องจะต้องทำวันนี้ แล้วก็ทำให้สำเร็จนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานที่ออฟฟิศหรืองานบ้านนะคะ หรืองานอื่นๆเนี่ย ให้น้องตั้งใจทำงานนั้นน่ะ อย่างเต็มที่สุดความสามารถเหมือนทำให้กับพระเจ้านะคะ แม้ว่างานนั้นจะไม่มีใครเห็นเลยก็ตาม โอเคไหมคะ ลองดูเลยนะคะ